หลวงพ่อเจ้าคะ ดิฉันใคร่ขอกราบเรียนถามว่า เมื่อพระอรหันต์ถึงแก่กรรม หรือที่เรียกว่าปรินิพพานแล้ว ท่านไปอยู่ที่ไหนเจ้าคะ
วาสนา คำถามนี้มีมาแต่ครั้งพุทธกาล แต่ผู้ถามจำนวนมากมักติดอยู่ที่ตนและที่ไป พระอรหันต์นั้นเมื่อยังมีขันธ์อยู่ ย่อมดำรงชีวิตตามธรรม แต่เมื่อขันธ์ดับลงโดยสิ้นเชิง ท่านก็ไม่ไปไหน และไม่อยู่ที่ไหน ไม่มีผู้ไป ไม่มีที่ไป ไม่มีการดำรงอยู่ใด ๆ อีก เพราะการเวียนว่ายเกิดดับนั้นสิ้นสุดแล้ว อุปมาอุปไมยห้าประการ เหมือนเปลวไฟที่ดับไปเพราะเชื้อหมด จะถามว่าไฟไปไหน ก็ตอบไม่ได้ เพราะไฟนั้นไม่ใช่สิ่งที่มีอยู่คงที่ เป็นเพียงปรากฏการณ์จากปัจจัยรวมกัน เหมือนเสียงที่เกิดจากการตีระฆัง เมื่อมือหยุดตี เสียงก็เงียบไป จะถามว่าเสียงไปไหน ก็ตอบไม่ได้ เพราะเสียงนั้นไม่มีตัวตน เหมือนรอยคลื่นในแม่น้ำ เมื่อน้ำสงบ คลื่นก็ไม่มี คลื่นไม่ได้ไปไหน แต่หมดเหตุให้เกิดคลื่น พระอรหันต์ก็เช่นนั้น เมื่อหมดเหตุให้เกิดขันธ์ย่อมไม่มีการเกิดใหม่ เหมือนการหลับไหลโดยสิ้นฝัน เมื่อไม่มีฝัน ย่อมไม่มีเรื่องให้เล่าต่อ พระอรหันต์ผู้หมดความหลง ก็เช่นนั้น ไม่มีเรื่อง ไม่มีผู้เล่า ไม่มีผู้ฟัง เหมือนหยดน้ำที่ซึมหายลงสู่พื้นดิน หยดนั้นไม่ได้หายไปอย่างสูญเปล่า แต่กลับคืนสู่แหล่งเดิมอย่างหมดจด เช่นเดียวกับพระอรหันต์ท่านไม่สูญเปล่า แต่กลับคืนสู่ความว่างบริบูรณ์
ถ้าเช่นนั้น นิพพานก็ไม่ใช่ที่อยู่ และพระอรหันต์ที่ปรินิพพานแล้ว ก็ไม่เหลืออะไรเลย ใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่แล้ววาสนาคำว่าไม่เหลืออะไรเลย อาจฟังดูเหมือนว่างเปล่า แต่ในทางธรรม นิพพานคือความสิ้นสุดของความทุกข์ ไม่ใช่ความไม่มี แต่เป็นความพ้น พ้นจากการเกิด พ้นจากการตาย พ้นจากต้องมีที่อยู่ ที่ไป และตัวตนใด ๆ อีก
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะหลวงพ่อ พระอรหันต์ตายแล้วไม่มีที่ไป เพราะท่านพ้นจากวงจรของการมีอยู่และดับไป
ดียิ่งหนักวาสนา ธรรมทั้งหลายมีการเกิดและดับ แต่ผู้พ้นแล้วย่อมไม่เกิดและไม่ดับอีกต่อไป เช่นนั้นแล้ว อย่าพึ่งไปค้นหาสิ่งที่พ้นจากการค้นหาเลย